สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ช่างนะคะ ก็ติดต่อมาแล้วนะคะว่ามีแนวโน้มนะคะจะยกตอนไหนนะคะ ก็ติดต่อแล้วนะคะ ทางรถเครนนะคะ แจ้งมาบอกแล้วนะคะ กับบ้านของพี่สาวพี่พี่ลาวันนะคะ ค่ะก็ ประสานงานนะคะ ไปทางทุกที่แล้วนะคะ ก็ คำตอบนะคะค่ะโอ้ยนะคะ มันคือเป็นสีนี้ ค่ะคำตอบก็มาแล้วนะคะว่า จะทำยังไงจะไปต่อหรือ หยุดชะงักชั่วคราวนะคะ ก็คำตอบมาแล้วคือจะมายกให้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ หรือช่วงบ่ายโมงนะคะ ก็ติดต่อมาแล้วนะคะ ค่ะก็มายกนะคะ ก็ติดต่อมา แล้วนะคะ ทางผู้นำชุมชนทางอะไรนะคะ ก็ขอกันเข้ามานะคะค่ะ เพราะว่า นะนะคะ วันนี้ยกบ้านนะคะ ของพี่ลอมนะคะ หลังนี้นะคะ ก็มาจาก มาจากนาของลุงช่างนะคะ จากนาของลุงช่างนะคะ เมื่อวานก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่ช่วยกันนะคะ ยกบ้านนะคะของพี่ลอมนะคะ ให้เสร็จนะคะสาวปานก็รอดูนะคะ กับพ่อนิ่มแม่ออฟก็รอดูนะคะเขายกเสร็จค่อยเดินทางกลับนะคะ กับกกอกนะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีกับสาวปานนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีออกรถให้นะคะ ค่ะก็จะเป็นรถอะไรนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อเงินสดเลยนะคะค่ะ จะไม่บอกนะคะว่าเป็นรถอะไร เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ พอดีถ้าเกิดนะก็วันใหม่ค่อยไปออกนะคะ ออกรถนะคะ ใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ก็อัปเดตให้ฟังนะคะ แจ้งข่าวดีนะคะ ค่ะ แจ้งข่าวดีนะคะ ว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากอเมริกานะคะ ออกรถนะคะ ให้หนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวไปเลือกดูก่อนนะคะ ไปเลือกนะคะ ว่าเป็นรถอะไรนะคะ นี่ ก็บอกไว้นะคะ ก็แจ้งข่าวดีนะคะสาวปานก็ดีใจนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวนะคะ พี่สมรนะคะ คันทวงศ์นะคะ อยู่อเมริกานะคะ ก็ติดต่อมาแล้วนะคะค่ะ อยากซื้อรถให้น้องปานนะคะค่ะ แล้วก็ให้ภูรินะคะ ได้เนาะ ไว้ใช้ประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ ฐานวางบ้านนะคะ บ้านพี่ยูโรนะคะ เดี๋ยวพี่ยูโรขาขออนุญาตส่องบ้านนะคะนะคะ ค่ะ ก็บ้านพี่ยูโรนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ก็อัปเดตนะคะให้เห็นนะคะ ก็ นี่นะคะ หาอะไรมาตั้งไว้นะคะ ตรงนี้เนาะ เพื่อให้ตัวบ้านเท่าๆกันนะคะ ไม่เอียงมากนะคะ ถ้าเอียงมากนะคะ น้ำหนักก็จะลงไปแล้วก็ทำให้บ้านเอียงแล้วก็น้ำหนักก็จะลงมากองที่เดียวทำให้ขาทรุดขาเซนะคะค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทุกคนนะคะค่ะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ นี่รั้วนะคะ ริมบ้านสวนของพี่ยูโรนะคะ ขอบคุณพี่ยูโรด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เจอกันใหม่อีกนะคะสำหรับพี่ยูโรนะคะค่ะ ก็ นี่แหละข่าตะไคร้นะคะ ปลูกไว้นะคะ ทั้งหน่อไม้บงหวานด้วยนะคะ เยอะเลยนะคะสำหรับบ้านพี่ยูโรนะคะ บรรยากาศนะคะท้องทุ่งนะคะค่ะหาไหนได้นะคะ หอมกลิ่นข้าวนะคะ ข้าวที่ปลูกไว้นะคะค่ะ บ้านพี่ยูโรก็มีคนดูแลนะคะ ค่ะ อยู่นะณตอนนี้นะคะค่ะ ก็มีคนดูแลมีน้องชายนะคะ มาดูแลให้พี่สาวนะคะ นี่ค่ะ บ้านของเขาโอ้มีธิดา มีศาลาธิดาด้วยนะคะ ค่ะดูแค่ซอย เข้าบ้านนะคะของพี่ยูโรนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ หลังแรกนะคะ ก็จะเป็นบ้านของพี่ยูโรนะคะ หลังที่สองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบ้านของพี่ลาวันหรือพี่รอมนะคะค่ะ หลังที่สามบ้านของพี่ชัยนะคะ แล้วก็สาวมนนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะค่ะก็นี่แหละนะคะ ขยับขยายนะคะ โอกาสดีๆนะคะ ที่อยู่มาอยู่พื้นที่นะคะ ใกล้นาลุงพลนะคะ ทุกคนก็นี่แหละไปไปมาๆนะคะทำงานแบบ สบายเลยนะคะค่ะอยู่ใกล้นะคะ แล้วก็ได้มาดูแลนะคะ พื้นที่ของตัวเองนะคะ มีความสุขในการปลูกผักนะคะ ปลูกผักเลี้ยงปลาเนาะ นะคะ ก็จะมีความสุขในวิถีชีวิตต่างๆนะคะ ค่ะนี่นะคะ น้องชายก็อยู่ด้านในนะคะ บ้านพี่ยูโรนะคะ นี่โอ้ทำไมขาวโพลนจังโทรศัพท์ค่อยนี่ นี่ค่ะ แดดมันร้อนนะคะ แดดร้อน นี่ค่ะ น้อยหนาก็มีนะคะ กระท้อนก็มีนะคะ โอ้โห ปลูกน้อยหนานี่ได้ขายเลยนะคะ น้อยหนา สำหรับน้อยหนาถ้าโตมานะคะ ดียังมีน้ำลดนะคะ มีน้ำลดมะพร้าวด้วยนะ คะส่วนกล้วยก็นู่นนะคะ ออกดอกออกผลแล้วนะคะ มีปีกล้วยแล้ว ค่ะ นะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งท้องฟ้าสวยงามนะคะ วันนี้นะคะค่ะก็ นี่แล้วก็มาดูสวนนะคะ สวนมะละกอนะคะของสาวมนนะ นี่ ออกดอกออกผลแล้วนะคะมะละกอ ว้าย เหยียบขี้ตมเหยียบขี้ดินแล้ว บัดทีนี้ พี่ชัยก็รดน้ำตลอดโอ้ยกล้วยหอมทองก็มี พันกล้วยหอมทอง สวย พันกล้วยหอมทอง นี่ กล้วยน้ำว้า อันนั้นก็กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยหอม นี่กล้วยหอมไข่ อันนี้หอม ทอง กล้วยน้ำว้า ต้นมะม่วงโหฟัก ฟักออกลูกลืมเก็บไว้นะ สระน้ำก็สวย แถวนี้ น้ำใสนะคะ วันนี้วันพระด้วยนะคะ มะเขือก็ ดกจริงๆนะคะเนี่ย มะเขือ ค่ะก็ ไป ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝาก เอฟ ซี นะคะสนับสนุนนะคะสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะฝากสนับสนุนนะคะในนามช่องสาวปานกกอกกันเข้ามาเยอะๆนะคะให้สาวปานได้มีรายได้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้นะคะต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะสาวปานก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะช่องสาวปานกกอกนะคะฝากดูคลิปนะคะย้อนหลังนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ช่องของสาวปานกกอกด้วยนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะชวนชมสวยมากเลยนะคะที่มีให้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ